มันฝรั่งมันฝรั่งมันฝรั่งอะอะอร่อยจังมันฝรั่งบ้านเรา มันฝรั่งมันฝรั่งมันฝรั่งกินกินกินกี่ครั้งก็ยังติดใจ มันฝรั่งทอดเป็นแท่งก็ได้ที่เขาเรียกเฟรนช์ฟรายทอดแล้วดูน่ากิน มันฝรั่งหั่นเป็นแผ่นบางๆทอดแล้วนำมาวางได้มากมายหลายชิ้น มันฝรั่งหาได้ง่ายๆอยู่ในสวนในไร่ปลูกเอาไว้ใต้ดิน มันฝรั่งลองมาชิมดูได้ อร่อยโดนใจอยากให้มาลองกิน มันฝรั่งมันฝรั่งมันฝรั่งอะอะอร่อยจังมันฝรั่งบ้านเรา มันฝรั่งมันฝรั่งมันฝรั่งกินกินกินกี่ครั้งก็ยังติดใจ หั่นแล้วต้มเป็นแผ่นบางบางตากแล้วทอดแล้ววางกลายเป็นมันกันยา หรือทำเป็นมันบดก็ดีกินก็ง่ายเข้าทีมีประโยชน์หนักหนา มันอาลูเอามาทอดกรอบยิ่งกินยิ่งชอบทุกที่ทุกเวลา หรือนำไปประกอบอาหารที่น่ารับประทานอะอะอร่อยจ้า มันฝรั่งมันฝรั่งมันฝรั่งอะอะอร่อยจังมันฝรั่งบ้านเรา มันฝรั่งมันฝรั่งมันฝรั่งกินกินกินกี่ครั้งก็ยังติดใจ อะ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 อร่อยจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีคณะครูทุกท่านครับ พวกเราเป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงการ รักถิ่นฐานผูกพันบ้านเกิด เรื่องเพิ่มคุณค่าด้วยมันฝรั่งครับ
สำหรับมันฝรั่งหรือชื่อเรียกภาษาจีนว่าฉูเพียนั้นสามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลายอย่าง ทั้งที่เป็นอาหารและของทานเล่นค่ะ พวกเราจึงเลือกนำมันฝรั่งมาทำผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ ซึ่งจะมีอยู่สองผลิตภัณฑ์ก็คือมันกันยาและเฟรนช์ฟรายค่ะ
นี่คือมันกันยา มันกันยามีวิธีการทำเบื้องต้นก็คือนำมันฝรั่งมาหั่นเป็นชิ้นบางๆ แล้วก็ แล้วก็นำมันฝรั่งไปต้มน้ำเสร็จแล้วนำไปตากแดด พอแห้งแล้วก็สามารถนำมาทอด ประทานได้เลยค่ะ
ส่วนเฟรนช์ฟรายนะคะ ก็จะมีวิธีการทำเบื้องต้นก็คือนำมันฝรั่งมาหั่นเป็นแท่งหนาหรือบางตามต้องการเสร็จแล้วนำไปทอดรับประทานได้เลยค่ะ และพิเศษไปกว่านั้นผลิตภัณฑ์ของเรามีรสชาติพิเศษคือรสมาล่าค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ หากคุณครูท่านไหนสนใจชิมผลิตภัณฑ์ของเราชิมได้ที่บูธของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน